สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ จากการเปิดตัว iPhone ที่ผ่านมานะครับ ก็ได้รับการสนใจจากประชาชนชาวไทยเป็นจำนวนมาก และวันนี้นะครับทางช่องของเราก็จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของ iPhone ครับ โดยทางเพจ Facebook The Standard Well ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ อัปเดต ชาวเวียดนามหลายคน ยอมบินไปสิงคโปร์และไทยเพื่อซื้อ iPhone สิบสี่ ในวันแรกที่เปิดขาย คาดราคาขายต่อรุ่น Pro Max จะสูงถึง เก้าหมื่นสองพันสามร้อย บาท ไม่ใช่แค่ชาวสิงคโปร์และชาวไทยเท่านั้นที่ต่อคิวหน้าร้าน Apple Store เพื่อเป็นเจ้าของ iPhone สิบสี่ ในวันแรกที่เปิดขายกันทั่วโลก แต่ยังมีชาวเวียดนามหลายคนที่ยอมบินข้ามประเทศเพื่อเป็นเจ้าของสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่เช่นกัน สำหรับ Apple Store บนถนนออชาร์ดเบื้องต้นได้ระบุถึงการขาย iPhone สิบสี่ เฉพาะผู้ที่สั่งจองล่วงหน้าทางออนไลน์เท่านั้น แม้สุดท้ายจะเปิดให้ผู้ที่ไม่ได้จองเข้ามาซื้อได้ แต่ก็จำกัดแค่ หนึ่งร้อย คนแรกเท่านั้น กลุ่มของเราต้องแยกกันเพื่อเข้าแถวถึงสองแห่ง พยายามไม่กินหรือเคลื่อนไหวมากเกินไป เพื่อที่เรานั้นจะได้ไม่พลาดอะไร เหงียนแลม ผู้ที่ขาย iPhone ในเวียดนามกล่าวกับ วี เอ็น Express International สถานการณ์ในสิงคโปร์คล้ายคลึงกับในประเทศไทยที่ชาวเวียดนามตัดสินใจบินมาซื้อ iPhone สิบสี่ ในวันแรกที่เปิดขาย ด้วยเหตุผลที่ชาวเวียดนามหลายคนเลือกประเทศไทยแทนสิงคโปร์เนื่องจากค่าที่พักและค่าอาหารที่ถูกกว่า แต่ชาวเวียดนามรายหนึ่งบอกว่าการต่อแถวเพื่อซื้อสำหรับผู้ที่ไม่ได้สั่งจองล่วงหน้าค่อนข้างวุ่นวายเล็กน้อยที่ Apple Store Central World ในกรุงเทพ โดยกำหนดการมีการเปลี่ยนแปลงไปมาหลายครั้ง แต่เขานั้นโชคดีที่ได้รับสิ่งที่อยากได้ โดยเขาต้องการซื้อโทรศัพท์เป็นของขวัญให้กับคนรัก จึงได้สั่งจองล่วงหน้าทางออนไลน์เพื่อรับโทรศัพท์ทันที อย่างไรก็ตาม เนื่องจากการซื้อเป็นเรื่องที่ยากมาก ทำให้มีการคาดการณ์ว่าราคาของ iPhone สิบสี่ Pro Max จะสูงถึง หกสิบ ล้านดอง หรือ เก้าหมื่นสองพันสามร้อย บาท ในวันแรกที่มีการจำหน่ายในตลาดเวียดนาม ซึ่งภายหลังนะครับที่ประเด็นนี้ถูกเผยแพร่ไปในโลกออนไลน์ ก็มีประชาชนมากมายในอินเทอร์เน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า สมัยก่อนคนไทยก็บินไปซื้อที่สิงคโปร์ ญี่ปุ่น บางคนก็ซื้อเครื่องหิ้วจากสองประเทศนั้น คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า หิ้วขายตั้งแต่ iPhone เจ็ด จนได้สามีอยู่สิงคโปร์ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า เพราะเขารู้ว่าลูกค้าสองประเทศนี้ขายดีสุด คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า สิบสี่ Pro Super Max ราคา หนึ่ง ล้าน ก็มีคนซื้อ ลองทำขายดูนะครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า คนเวียดนามค่อนข้างหัวดีและขยัน ในอนาคตน่ากลัวเหมือนกันนะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ไอ้ที่บอกหลายคนนี่มันกี่คนกันถึงร้อยหรือเปล่าครับ เห็นแต่พวกเวียดนามมันชอบขี้โกง ชอบทำอะไรปลอมๆ แถมโกงธุรกรรมออนไลน์ก็มาก อย่าประเมินเขาสูงไปเลย คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า โอ้ my god เดี๋ยวนะ ผมผิดใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ว่าผมไม่รักชาตินะ ถ้าถามต่างชาติ เขาก็ว่าคนไทยน่ะขี้โกงเหมือนกัน แล้วเราน่ะโกงหนักด้วย ไม่งั้นนักลงทุนจะหนีไปทำไม คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า เราโกงจริงครับ แต่เวียดนามนั้นมันหนักกว่าเรามาก ผมเคยไปอยู่ญี่ปุ่นมา คนที่นั่นน่ะขยาดกับคนเวียดนามเลยนะ เพราะไปสร้างวีรกรรมที่ประเทศเขาเยอะ ทั้งโกง ทั้งขโมย และอื่นๆอีกมากมาย คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า สมัยผมเด็กๆ ผมก็เคยแสดงความคิดเห็น วันหนึ่งน่ะ จีนจะแซงเมกา ก็มีคนมาด่าผมแบบนี้แหละ จีนล้าหลัง นู่นนี่นั่น ยังปั่นจักรยานอยู่เลย แล้วเป็นไงตอนนี้ ถ้าจีนแบนไทยน่ะ ประเทศพัง คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ก็เขาเก่งจริงๆ คุณจะให้ด่าว่าเขาโง่หรอครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า มันเป็นกระแสคนชอบซื้อไปอวดมีเยอะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ใครเดินถือในที่สาธารณะ เสียวโดนฟันมือขาดแทน เพราะเคยมีข่าวแบบนี้มาก่อน คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า วันนี้ไปไอคอนสยาม เจอแต่ต่างชาติกลุ่มนี้แน่นอน คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ประเทศไทยขยับขึ้นมา tier หนึ่ง ในยุคนายกประวิตร เอ้า ดิน คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า แค่โทรศัพท์เครื่องหนึ่งเท่านั้นน่ะ มันมีมูลค่าสูงแค่ไหน ช่วงแรกที่เปิดตัวมา หลังจากนั้นมันก็จะค่อยๆ ลดมูลค่าลงไปเรื่อยๆ ยิ่งได้มาอยู่ในการครอบครองของเราแล้ว บางครั้งน่ะ เราก็ได้สติว่า เราซื้อมาทำไม มูลค่าของมันสูงเกินไปหรือไม่ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า รวมของที่ต้องมีเคส ที่ชาร์จ หูฟัง โน่นนี่นั่น เป็นแสน ใช้ปีเดียวตกรุ่นนะคะ โดยทั้งหมดนี้นะครับ ก็เป็นความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ ที่ได้มาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับ iPhone สิบสี่ นะครับ ที่ได้เปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้ และมีชาวเวียดนามจำนวนมาก เดินทางมาซื้อในไทยและสิงคโปร์ หากคุณคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงอินเทอร์เน็ตมือถือของประเทศในอาเซียนกันนะครับ โดยทางเพจ เอ อี ซี Connect ได้โพสต์ข้อความพร้อมกับรูปภาพอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ ไทยรั้งอันดับหนึ่ง อินเทอร์เน็ตมือถือถูกสุดในอาเซียน จากทางเว็บไซต์ เคเบิล ดอท ซี โอ ดอท ยู เค ได้สำรวจราคาอินเทอร์เน็ตมือถือทั่วโลก โดยรวบรวมข้อมูลจาก ห้าพันสองร้อยเก้าสิบสอง แพ็กเกจบรอดแบนด์ ใน สองร้อยสามสิบสาม ประเทศ ตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา จากการสำรวจพบว่า อิสราเอลเป็นประเทศที่มีค่าบริการอินเทอร์เน็ตมือถือถูกที่สุดในโลก เฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ดอลลาร์สหรัฐ ต่อ หนึ่ง จิกะไบต์ ขณะที่เกาะเซนต์เฮเลนา มีค่าบริการอินเทอร์เน็ตแพงที่สุด เฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดศูนย์หก ดอลลาร์สหรัฐ ต่อ หนึ่ง จิกะไบต์ ในทวีปเอเชียนั้นมีแค่ สาม ประเทศที่มีราคาอินเทอร์เน็ตมือถือสูงกว่าค่าเฉลี่ยทั่วโลกอยู่ที่ สามจุดหนึ่งสอง ดอลลาร์สหรัฐ คือญี่ปุ่นอยู่ที่ สามจุดแปดห้า ดอลลาร์สหรัฐ British Indian Ocean Territory อยู่ที่ ห้า ดอลลาร์สหรัฐ และเกาหลีใต้ ซึ่งมีราคาอินเทอร์เน็ตแพงที่สุดในเอเชีย คือ สิบสองจุดห้าห้า ดอลลาร์สหรัฐ อย่างไรก็ตามเมื่อเปรียบเทียบกับการจัดอันดับของประเทศต่างๆ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จะเห็นได้ว่าประเทศไทยมีค่าบริการอินเทอร์เน็ตมือถือถูกเป็นอันดับ สิบเจ็ด ของโลก และถูกที่สุดเมื่อเทียบกับทุกประเทศในภูมิภาคอาเซียน ขณะที่กัมพูชาและมาเลเซียนั้นรั้งอันดับ สอง และ สาม ตามลำดับ โดยการสำรวจข้อมูลของไทยระบุว่า จัดทำข้อมูลขึ้นในวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวบรวมจากทั้งหมด สิบสี่ แพ็กเกจ มีค่าบริการเฉลี่ยต่อ หนึ่ง จิกะไบต์ อยู่ที่ ศูนย์จุดสามแปด ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ สิบสามจุดหกสี่ บาท ซึ่งแพ็กเกจราคาถูกที่สุดสำหรับ หนึ่ง จิกะไบต์ คือ หกจุดหกห้า บาท และแพงที่สุดคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดสามสาม บาท ด้าน แดน โฮเดอร์ นักวิเคราะห์ของ เคเบิล ดอท ซี โอ ดอท ยู เค ให้ข้อมูลสังเกตว่าประเทศที่มีอินเทอร์เน็ตมือถือราคาแพงส่วนใหญ่นั้น อยู่ในทวีปแอฟริกาที่โครงสร้างพื้นฐานด้านอินเทอร์เน็ตยังไม่ดีมาก และผู้คนที่นั่นมักซื้ออินเทอร์เน็ตใช้ครั้งละ สิบ เมกะไบต์ จึงทำให้เมื่อนำมาเปรียบเทียบเป็น หนึ่ง จิกะไบต์ ราคาก็สูงตามไปด้วย ส่วนประเทศที่มีอินเทอร์เน็ตมือถือที่มีราคาถูกส่วนใหญ่มีสองสาเหตุก็คือ โครงสร้างพื้นฐานที่ดีทำให้รองรับการใช้งานในจำนวนมากได้ หรือเป็นเพราะประชากรใช้งานกันเป็นหลักทำให้ผู้บริการแข่งขันกันลดลง เราลองมาดูข้อมูลนะครับ สำหรับไทยนั้นอยู่อันดับที่หนึ่ง ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสามแปด ดอลลาร์สหรัฐต่อ หนึ่ง จิกะไบต์ อันดับสอง คือประเทศกัมพูชาอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สอง ดอลลาร์สหรัฐต่อ หนึ่ง จิกะไบต์ อันดับสาม มาเลเซียอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อ หนึ่ง จิกะไบต์ อันดับที่สี่ อินโดนีเซียอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่หก ดอลลาร์สหรัฐต่อ หนึ่ง จิกะไบต์ อันดับที่ห้า ได้แก่ฟิลิปปินส์ ศูนย์ จุดห้าสอง ดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งจิกะไบต์ อันดับที่ หก ได้แก่เวียดนามอยู่ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งจิกะไบต์ อันดับ เจ็ด สิงคโปร์ ศูนย์จุดหกหนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐต่อจิกะไบต์ อันดับที่ แปด สปป.ลาว ศูนย์จุดเก้าเก้า ดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งจิกะไบต์ อันดับที่ เก้า เมียนมา หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งจิกะไบต์ และอันดับ สิบ บรูไน หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งจิกะไบต์ ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ ที่ได้มาแสดงความคิดเห็นในเพจ เอ อี ซี Connect กันนะครับ คนแรกคอมเมนต์ว่า เน็ตไทยทั้งบอร์ดแบนด์ดีมากๆ และ cellular ก็ถือว่าโอเคเลย ถ้าเทียบกันหลายๆประเทศน่ะ ก็ถือว่าอยู่ระดับที่ดีเลย คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า อยากให้ทำตัวเลขเปรียบเทียบค่าครองชีพกับราคาอินเทอร์เน็ตในแต่ละประเทศด้วยค่ะ จะได้เห็นความสามารถในการเข้าถึงของประชาชนในประเทศนั้นๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า เน็ตเขมรอยู่ที่สอง แต่สัญญาณห่วยแตก คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ผมให้ติดท็อปสิบของโลกเลยครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ขนาดถูกยังด่ากันมันเลย คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ราคาตามคุณภาพ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ถ้าใช้แบบความเร็วคงที่ไม่จำกัดข้อมูลจะถูกที่สุดเลย โดยทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับราคาอินเทอร์เน็ตมือถือในอาเซียนของเรา ซึ่งหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ